สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ใหม่ก็จะพาเพื่อนๆค่ะไปตามล่าหาตันซันซูโซจูโยเกิร์ตนะคะ ฉะนั้นวันนี้ไปดูกันว่าเราจะได้มาไหมตันซันซู โอเคค่ะทุกคนวันนี้ใหม่จะมาตามล่าตันซันซูที่เซเว่นใกล้บ้านดูก่อนนะคะ ทุกคนไม่แน่ใจว่าสินค้ามาลงที่เซเว่นหรือยัง แต่คิดว่าน่าจะมีมาลงแล้วเพราะเห็นเพื่อนๆอากาเซ่หลายๆ คนก็รีวิวว่าเซเว่นแถวบ้านเขามีแล้ว ฉะนั้นเซเว่นแถวบ้านฉันก็ต้องมีเหมือนกัน เอาวะ เพื่อพี่มาร์คไปดูกันเลยดีกว่าทุกคนค่ะว่ามีหรือเปล่า ขอให้มีขอให้มีด้วยเถิดภาวนาสาธุขอให้มีขอให้มี และในที่สุดใหม่ก็หาตันซันซูเจอแล้วจ้าทุกคนก็คือมันมีจริง ๆนะคะ ทุกคนค่ะ ตันซันซูนะคะ ตอนนี้มีด้วยกัน 2 รสชาติ 2 กลิ่นด้วยกันนะคะ ทุกคนก็คือจะมีกลิ่นโซจูบอม แล้วก็กลิ่นโซจูโยเกิร์ตนะคะ ทุกคนค่ะ วันนี้เราก็เลยซื้อไปทั้ง 2 ขวด 2 กลิ่น 2 รสชาติกันเลยทีเดียวค่ะ ทุกคน วันนี้นะคะใหม่ก็จะลองกินเป็นตัวตันซันซูกลิ่นโซจูโยเกิร์ตนะคะ ดูว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะคะ ตันซันซูนะคะ กลิ่นโซจูโยเกิร์ตนะคะ ก็จะรสชาติหวานๆซ่าๆแล้วก็มีกลิ่นหอมของโยเกิร์ตนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยคือน้ำตาล 0%ไม่มีแอลกอฮอล์แล้วก็วิตามินซีสูงอีกด้วยเธอจ๋ายังไงก็พี่มาร์คเป็นพรีเซนเตอร์เท่ากับอร่อยจ้า อร่อย อร่อยบอกต่อเลย